สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับครูไปรวิทย์อีกแล้วนะครับในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับซึ่งครูวิทย์ก็จะมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับในส่วนของหลักภาษานะครับซึ่งวันนี้นะครับหลักภาษาที่เรานำมาที่ครูนำมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ก็คือคำอุทานนะครับซึ่งเป็น ชนิดของคำที่ง่ายมากนะครับเป็นหนึ่งใน7ชนิดของคำที่เราจะต้องรู้จักนะครับที่ควรต้องรู้จักเลยนะครับ มาดูอย่างแรกคือ คำอุทานนะครับคำอุทานเนี่ยครับ ก็คือความหมายของคำอุทานก่อนดีกว่าเพราะว่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำอุทานกันนะฮะความหมายของคำอุทานก็คือคำที่เปล่งออกมา เปล่งออกมาเพื่อแสดงอะไรลูกเปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ของผู้พูด แสดงอารมณ์ของผู้พูดครูคะแสดงอารมณ์ของผู้พูดคือยังไงคะถ้าหนูโกรธหนูสามารถเปล่งคำอุทานออกมาได้เลยเหรอคะใช่ค่ะ เมื่อหนูโกรธหนูสามารถเปล่งคำอุทานออกมาได้เลยเมื่อหนูดีใจหนูสามารถเปล่งคำอุทานออกมาได้เลยหรือ หนูรู้สึกอะไรหนูสามารถเปล่งคำอุทานออกมาได้เลยซึ่งคำที่หนูเปล่งออกมานั้นเขาจะเรียกว่าคำอุทานนั่นเองนะครับซึ่งคำอุทานนี้ก็จะมีอยู่2ประเภทด้วยกันลูกมีเพียงแค่2ประเภทด้วยกันคือคำอุทานบอกอาการกับคำอุทานเสริมบทนั่นเองอย่างแรกเลยก็คือคำอุทานบอกอาการ อุทานบอกอาการเป็นยังไงก็คือคำที่บอกอาการบอกอารมณ์ของคนที่พูดออกมานะครับซึ่งมันก็จะชอบ มีเครื่องหมายอัศเจรีที่ครูวงกลมให้ นี้นะครับซึ่งมันก็จะมีเนี่ยที่ครูวงกลมให้นี้ ก็คือเครื่องหมายอัศเจรีเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีกำกับอยู่ท้ายคำนั้นซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นหลายความรู้สึกเลยลูกมีทั้งหมดที่ครูยกตัวอย่างมาวันนี้ก็คือ10คำ10ความรู้สึกในวันนี้ก็คือความรู้สึกบอกให้รู้ตัวเช่น นี่แน่ นะเช่นนี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยโว้ยเฮ้ยอะไรประมาณเนี้ยประมาณบอกความรู้สึกแบบสมมติว่าเราจะตีเพื่อน นี่แน่ อะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าบอกว่า ฉันตีเธอแล้วนะเนี่ยฉันขอตีหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยบอกความรู้สึกบอกให้รู้ตัวว่า ฉันตีเธอนะเนี่ย เฮ้ยก็คือ พูดออกมา เพื่อให้เขารู้ตัวเหมือนเรียก โว้ยก็คือแบบ แสดงให้เขารู้ตัวแสดงให้เขารู้ว่า เรารู้สึกอะไร มันจะทำให้ความรู้สึกของเรามีมากขึ้นเช่น หิวข้าวจังโว้ย อะไรประมาณนี้ หิวข้าวจังเว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะลูก ก็จะบอกให้เขารู้ตัว หรือว่าจะใช้ขึ้นข้างหน้า โว้ย อะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน อย่างที่สองคือโกรธเคือง โกรธเคือง เช่น ดูดู อย่างเงี้ย ชะชะชะ อย่างที่สอง ชิชิ ชิชิจะเป็นแบบอารมณ์แบบงอนๆ ชะชะชะจะเป็นโมโห กับดูดูจะเป็นโมโห สองตัวเนี้ยลูก สองตัวเนี้ยจะเป็นค่อนข้างโมโห แต่ชิชิจะเป็นแบบค่อนข้างที่จะโกรธเคืองแบบนอยๆแบบงอนๆ แบบงอนๆ แบบว่าไม่ได้โกรธไปสักทีเดียวจะเป็นแบบว่างอนๆเหมือนไม่พอใจ อย่างที่สามคือตกใจ ตกใจก็คือเช่น เอ๊ะ เหมือนฉันเคยเห็นเลย คนคนนี้เหมือนฉันเคยเห็นเลย เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยตกใจเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยลูก ตกใจ ว้าย ต่อไปคำว่าว้าย ว้าย อะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คือตกใจ แม่เจ้าโว้ย ก็ใช้คำว่าตกก็ใช้ในสถานการณ์ที่ตกใจได้เหมือนกัน แม่เจ้าโว้ย มันคือความจริงเหรอเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับ เราอาจจะไม่คุ้นชิน เพราะว่าส่วนมากนะครับจะเป็นแบบ ค่ะเขาจะใช้รุ่นคุณแม่คุณยายเนี่ยเขาจะใช้กันทุกวันนี้ ถ้าตกใจจริงๆ เราก็จะพูดแบบค่อนข้างที่จะสบถคำหยาบออกมาเลย อันนั้นก็จะเป็นคำอุทานนะลูก ก็จะเป็นคำอุทานแต่ครูจะไม่ยกตัวอย่าง เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ ถ้ารู้แล้วอาจจะไม่ดีต่อเรานะลูก ครูจะพยายามที่จะไม่พูดก็แล้วกันนะครับ ต่อมาคือสงสาร สงสารก็คืออนิจจากับพุทโธเนี่ยจะเป็นแบบคำแต่ก่อนที่เขาใช้กัน แบบคำแบบว่าเขาไม่ค่อยใช้กันละ ถ้าสงสารทุกวันนี้เขาใช้คำว่า โถ อย่างที่ครูเขียนไว้ลูก โถ หรือคำว่า โถลูก โถหนู หนูช่างน่าสงสารเหลือเกินนะลูก อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ส่วนอย่างที่ 5 ก็คืออาการเข้าใจ เช่น เออ อะไรประมาณนี้ แต่จะเป็นเข้าใจแบบ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยยินดี เช่นแบบว่า เธอช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม เขาบอกเรา แล้วเราบอกว่าเราเข้าใจแล้ว เออ อย่างเงี้ย ก็จะค่อนข้างไม่พอใจ แต่ถ้า เออน่ะ แต่ถ้า เออน่ะ เออน่ะ ประมาณว่าเข้าใจแล้ว แต่เข้าใจแล้วในเชิงยอมรับ จะไม่ในเชิงโกรธหรือว่าประชด ในเชิงยอมรับว่า เออน่ะ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เออ ไม่ต้องพูดซ้ำ ไม่ต้องพูดเยอะก็ได้ อะไรเงี้ย อ๋อ เนี่ยเป็นแบบเข้าใจแบบพูดออกมา อ๋อ อะไรอย่างเงี้ยลูก แต่อ๋อ คือเข้าใจแบบเสียงต่ำลงมาหน่อย ยังไม่ได้รู้สึกว่า ยังไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นหรือว่า ยังไม่รู้สึกว่า พิเศษมากหรืออะไรแต่อ๋อคือรู้สึกว่าอ๋อฉันเข้าใจนะแต่อ๋อนี่คือแบบเข้าใจเหมือนที่เราฉุกคิดขึ้นมาได้ทันทีแล้วเราทำให้เราเข้าใจคำว่าฉุกคิดคือคิดขึ้นมาได้ตอนนั้นทันที เราก็เลยเข้าใจอันนั้นคือใช้คำว่าอ๋อ อะไรประมาณนี้ก็อยู่ในคำอุทานอย่างที่6คือ อาการเจ็บปวด อาการเจ็บปวดเช่น โอ๊ย โอ๊ย อย่างเงี้ยหรือโอ๊ยก็คือจะเจ็บมากกว่าโอยกับโอ๊ย โอยกับโอ๊ยตัวโอ๊ยเนี่ยจะเจ็บมากกว่าแล้วจะพูดขึ้นทันทีเลยโอ๊ยทันทีเลย ส่วนโอ๊ยเนี่ยก็คือแบบว่า ผ่านการคิดมาแล้วเราคิดมาเราคิดแล้วเราค่อยโอ๊ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบว่า ถนอมน้ำใจถนอมอารมณ์กันอยู่คำว่าโอ๊ยแต่ว่าอาการเจ็บอย่างอื่น คำอื่นที่เราสามารถอุทานได้เราก็สามารถอุทานได้นั่นก็คือเป็นคำอุทานบอกอาการเช่นกันก็คือบอกอาการเจ็บปวดนั่นเอง นะลูกนะ เจ็ดคือท้อใจลูกเจ็ดคือท้อใจเหนื่อยเราใช้คำว่า <sighs> เราใช้คำว่า เหนื่อยจัง <sighs> อะไรอย่างเงี้ยลูกถอนหายใจยาวๆแล้วพูดคำว่าเฮ้ยอันนี้ก็เป็นคำอุทานอย่างที่8คืออาการโล่งใจ อาการโล่งใจจะเสียงต่ำมาจากเฮ้ยก็คือ <sighs> อะไรประมาณเนี้ยโล่งใจขึ้นมาหน่อย อย่างที่9ก็คือดีใจเช่นคำว่าชัยโย เฮเฮ หรือคำว่า เย้ เย้เนี่ยดีใจเย้ดีใจจังเลยเนี่ยอาการดีใจหรือทุกวันนี้เขาจะคำว่าอะไรลูก yes เย้ อะไรอย่างเงี้ยก็คืออาการดีใจ ได้เช่นกัน แล้วแต่ว่าใครจะชินกับการใช้คำแบบไหนหรือว่า เลือกที่ใช้คำแบบไหนมากกว่านะครับอย่างที่10ก็คือผิดหวัง เช่นคำว่า โถ โห โถเอ้ยเสียดายจังเลย โถเอ้ยเสียดายจังเลยเมื่อคืนฟุตบอลเรา น่าจะชนะว่ะ หรือแบบโถเอ้ยอีก2คะแนนก็จะได้เกรด4แล้ว วิชาภาษาไทยเนี่ยโถอะไรอย่างเงี้ย มันก็แสดงอาการผิดหวังของเราได้เช่นกันซึ่งไม่ว่าจะเป็นอาการในอารมณ์ไหนนะครับมันก็จะมีคำต่างๆที่แสดงอารมณ์ของเราได้ซึ่งมันเป็นคำ อุทานบอกอาการนั่นเอง นะครับเป็นคำอุทานบอกอาการใช้คำไหนก็ได้ลูกหรือแทนอารมณ์ไหนก็ได้อาการไหนก็ได้นอกเหนือจาก10ประเภทหรือว่า10อารมณ์ที่ครูยกตัวอย่างมานี่ เราอาจจะรู้สึกอย่างอื่นรู้สึกน้อยใจ อะไรเงี้ย ก็เป็นคำอุทานบอกอาการได้เช่นกัน ทุกเสียงที่เราเปล่งออกมา เมื่อเรามีอาการต่างๆ นั่นเขาเรียกว่าคำอุทานบอกอาการ และอย่าลืมว่าอุทานบอกอาการส่วนมากมันจะมีอัศเจรี เครื่องหมายอัศเจรี เนี่ยลูก เครื่องหมายอัศเจรีอยู่ข้างหลัง มีหมดเลย เครื่องหมายอัศเจรีอยู่ข้างหลัง เนี่ย นี่คือคำอุทานบอกอาการนั่นเอง อย่างที่สองมีอยู่แค่สองอย่างนะลูกเนาะ อย่างที่สองคือคำอุทานเสริมบท อุทานเสริมบทคือยังไงคะครู คือเขาเอาไว้เสริมเพื่อให้คำหรือว่าประโยคนั้นมันดูสละสลวยมากยิ่งขึ้น ให้มันดูคล้องจองกันมากยิ่งขึ้น ส่วนมากมันก็จะเป็นคำคล้องจอง มันจะเป็นคำคล้องจองลูก ส่วนมากมันจะเป็นคำคล้องจองกัน เช่น หนังสือหนังหา อาบน้ำอาบท่า สมมติว่าเรากลับมาจากบ้านเรากลับมาจากไปเล่นกับเพื่อนแล้วมาถึงบ้านแล้วแม่ก็จะบอกว่ามาแล้วเหรอลูก ไปหาอาบน้ำอาบท่าลูก เราจะได้มากินข้าวกินปลา แล้วก็หาอ่านหนังสือหนังหา แล้วก็เตรียมเข้านอนอะไรอย่างนี้นะลูก แสดงว่าหนังสือหนังหาปุ๊บก็เป็นคำอุทานเสริมบท อาบน้ำอาบท่าก็เป็นคำอุทานเสริมบท กินข้าวกินปลาก็เป็นคำอุทานเสริมบทอาบน้ำอาบท่าคือแปลว่าอะไรลูก ก็แค่อาบน้ำหนังสือหนังหาก็คือแค่อะไรลูก หนังสือหนังหาแค่อะไร ก็แค่หนังสือ มันก็แปลว่าหนังสือ ใช่ไหมลูก กินข้าวกินปลา ก็คือกินข้าว ส่วนมากอะลูกคำอุทานเสริมบทถ้ามันเป็นต่อกันแบบนี้ลูก เนี่ย ถ้ามันเป็นต่อกันแบบเนี้ย ความหมายของมันจริงๆแล้ว มันจะเป็นแค่คำแรก มันจะเป็นแค่คำแรก เช่นคำนี้ เช่นคำนี้ หนังสือหนังหา ความหมายของมันก็คือหนังสือ อาบน้ำอาบท่า ความหมายของเขาก็คืออาบน้ำ กินข้าวกินปลา ความหมายของเขาก็คือกินข้าว แค่นี้ลูก ดูแค่คำแรกก็คือความหมายของมัน แต่มีข้างหลังมาต่อให้มันที่มันเป็นคำคล้องจองกันนั่นหมายความว่า มันคืออะไรลูก มันคืออะไรคะ มันคืออะไร มันคือคำอุทานเสริมบท นี่ นั่นเอง ง่ายไหมลูก ง่าย มีแค่สองประเภทนี้ให้เราจำลูก บอกอาการกับเสริมบท แต่อุทานเสริมบท เขาจะไม่นิยมใส่อัศเจรี เขาจะไม่นิยมใส่อัศเจรีนะ จะไม่มีนะลูก จะเป็นคำแบบเฉยๆ คำโดดๆเฉยๆ หรือว่าคำคล้องจองเฉยๆ แต่ถ้าเป็นอุทานบอกอาการต้องมีอะไรลูก ต้องมีอะไรครับ อุทานบอกอาการต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังลูก สังเกตเมื่อสักครู่ อัศเจรี มีอัศเจรีอยู่ข้างหลังทุกตัวเลย บอกอาการ แต่เสริมบทไม่มี ไม่นิยมใส่ ใช่ไหมลูก เก่งมาก อีกอย่างหนึ่งคือเขานิยมนำไปใช้เป็นคำสร้อยในบทร้อยกรอง บทร้อยกรองคืออะไรลูก บทร้อยกรองคือบทอาขยาน บทประพันธ์ หรืออย่างที่เราเคยเรียนไปก็คือบทพระสัง หนูจำบทพระสังได้ไหมลูก ที่ครูให้จดแล้วครูก็เปิดให้ฟัง เมื่อนั้นพระสังสอนอยู่ ก็รู้สิ้น เนี่ยที่มันมีทำนองของมัน เขาก็จะมีคำลงท้าย คำลงท้ายของแต่ละวรรคที่เป็นคำอุทานเสริมบทในแต่ละประเภทนะลูก ก็จะมีคำว่าแฮ เอย เทิน นา รือ โอ้ว่า อันนี้ขึ้นต้นลูก เป็นเขาเอามาขึ้นต้น คำว่าแลก็เอามาลงท้าย คำว่าเฮยก็เอามาลงท้าย ถ้าเราเคยเจอมาหลายๆบทประพันธ์หรือหลายๆคำกลอนอย่างเงี้ยลูก มันชอบอย่างที่เราเคยเจอบ่อยที่สุดเลยจริงๆ ก็จะมีคำว่าเทิน เจอบ่อยมาก คำว่าเอยอย่างเงี้ยเจอบ่อยมาก นั่นคือคำอุทานแบบอะไรลูก เสริมบท อุทานเสริมบท แต่เมื่อมันไปอยู่ในบทประพันธ์ เขาจะบอกว่านี่คืออุทานเสริมบท เอยคืออุทานเสริมบทนะลูก เทินคืออุทานเสริมบท เขาจะไม่ค่อยพูดแบบนั้น แต่เขาจะพูดว่าอะไรลูก บอกว่าอะไร เป็นคำอะไร ที่ครูวงกลมให้และมีดอกจันด้วย คำสร้อย เขาจะเรียกว่าเป็นคำสร้อยลูก ซึ่งคำสร้อยนั่นก็คืออะไร คำอุทานเสริมบทนั่นเอง ง่ายๆเลยลูก มีแค่สองอย่าง คำอุทานเสริมบทมีแค่สองอย่าง คือคำอุทานมีแค่สองอย่าง คือคำอุทานบอกอาการกับคำอุทานเสริมบทมีอยู่สองอย่าง คำอุทานบอกอาการจะนิยมใส่อะไรลูก อัศเจรี แต่เสริมบทไม่นิยมใส่ ไม่นิยมใส่ค่ะครู เขาไม่นิยมใส่ค่ะคำอุทานเสริมบทนะ และมักจะเป็นอะไรลูก คำอุทานเสริมบทมักจะเป็นคำอะไรลูก คำคล้องจอง อุทานเสริมบทมักจะเป็นคำคล้องจอง อุทานบอกอาการเป็นอะไรลูก อุทานบอกอาการเขาจะเป็นอะไร เป็นคำบอกอะไรลูก ใส่อัศเจรีแล้วเป็นคำบอกอะไร บอกความรู้สึกนั่นเอง บอกความรู้สึกของผู้พูด บอกอารมณ์ของผู้พูด โมโหสามารถพูดออกไปเลยกันลูก โถ่ย โมโหได้ เสียดายได้ แล้วแต่น้ำเสียงของเรา น้ำเสียงกับสีหน้าของเราเป็นแบบไหน มันก็จะสื่ออารมณ์ไปแบบนั้น สื่อความหมายไปแบบนั้น นั่นก็คือคำอุทานนะลูก มีอยู่สองแบบ ฉะนั้นถ้าเราไปเจอที่ไหนที่เป็นอย่างที่ครูพูดมา ก็ให้เรารู้เลยว่าเป็นคำอุทานนั่นเองนะครับ โอเค มีแค่นี้ลูก มีแค่นี้สองอย่าง ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้งานพวกเรานะคุณเป็นใบงานเดี๋ยวครูให้ไปในไลน์นะลูกเนาะ แล้วก็คัดลอกเลยตามนั้นแล้วก็เขียนคำตอบลงในสมุดของเราเลย คัดลอกในใบงานแล้วก็เขียนคำตอบลงในสมุดของเราเลย แล้วก็ส่งมาที่ inbox มาในไลน์ของครูแล้วครูจะตรวจให้ว่าเราทำถูกหรือไม่ถูก หรือบางคนที่ไม่เข้าใจสงสัยในจุดไหนคำไหนหรือว่าประเภทไหนที่ครูสอนไปเกี่ยวกับคำอุทานก็สามารถที่จะ ไลน์มาถามครูได้ว่าครูคะหนูไม่เข้าใจ อธิบายให้หนูฟังหน่อย ว่าอุทานบอกอาการกับอุทานเสริมบทเขาต่างกันยังไงกันแน่ แล้วมันเรียกว่าคำอุทานด้วยกันไหมเนี่ยก็สามารถมาถามครูได้สำหรับวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคำอุทานครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาใน เนื้อหาของเรื่องอะไรครูจะมาให้ความรู้เรื่องอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ